TokuButsu ขอนำเสนอ 10 อันดับร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนสุดโหด อันดับที่ 10 อุลตร้าแมนไกอา Supreme Version เป็นร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนไกอาที่สามารถดึงเอาพลังของไกอาและอากูออกมาได้แบบเต็มประสิทธิภาพ เพราะในตอนที่ไกอากับอากูเนี่ยโดนกระทืบจนลงไปนอนหมอบกับพื้น พี่แกก็ได้ชูมือขึ้นแล้วก็หมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมาทุยไม่ใช่ละ แล้วแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนไกอาร่าง Supreme ปล่อยลำแสงใส่สัตว์ประหลาดจนมันระเบิดปุ้ม เกิดเป็นโกโก้คลันช์สปอนเซอร์จะเข้ากูไหมเนี่ย ถือว่าเป็นร่างสุดยอดที่สามารถใช้เผด็จศึกสัตว์ประหลาดได้ด้วยร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนซะยิ่งกว่าป๊อปอายกินผักโขม และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 10 ของเราอย่างเฟี้ยวเลย อันดับที่ 9 อุลตร้าแมนคอสมอส Future Mode เป็นร่างสุดยอดของคอสมอสที่มีความสามารถในการถ่ายพลังให้กับอุลตร้าแมนตัวอื่นได้ และพี่แกก็ยังวิ่งไวซะยิ่งกว่าเดอะแฟลชแถมยังมีพลังที่สามารถสร้าง barrier ป้องกันการโจมตีได้อีกด้วย แต่ถ้าคิดว่านี่โหดแล้วพี่แกยังสามารถหลอมรวมจิตใจให้เป็นหนึ่งกับอุลตร้าแมนจัสติสจนกลายเป็นอุลตร้าแมนคนใหม่ที่มีชื่อว่าอุลตร้าแมนเลเจนด์ซึ่งพลังก็บอกเลยว่าโคตรจะ OP ฮะออกมาทีตัวร้ายยังหวั่นขนาดทาทารัสที่คิดว่าแน่เนี่ยยังต้องว้าโผหนีพี่แกไปเลย ก็ถือเป็นร่างสุดยอดอีกร่างหนึ่งของคอสมอสที่โคตรโหดกระโดดยิงสมคำคุย เลยให้มาอยู่ในอันดับที่ 9 ของเรา อันดับที่ 8 อุลตร้าแมนเมบิอุสฟินิกเบลฟ ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าร่างนี้เป็นร่างสุดยอดที่แปลกที่สุดในบรรดาร่างสุดยอดทั้งหมด เพราะร่างสุดยอดทั้งหมดเนี่ยจะใช้พลังของอุลตร้าแมนมารวมกับอุลตร้าแมนหรือไม่ก็อัปเกรดพลังเพิ่มขึ้นใช่ปะแต่นี่คือการเอาพลังของอุลตร้าแมนมารวมกับมนุษย์ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ มนุษย์นั่นเอง มันคือการรวมพลังระหว่างอุลตร้าแมนเมบิอุสและพลังของอุลตร้าแมนฮิคาริกับหน่วยกายหน่วยพิทักษ์โลกนั่นแหละ จนก่อให้เกิดเป็นร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนเพอร์ซิอุสทุยเมบิอุสต่างหาก จากตอนแรกที่เป็นรองมนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอแต่ด้วยพลังแห่งความขี้แค่วไม่ใช่สิ พลังมิตรภาพ จึงทำให้พี่เมบิอุสเนี่ยสามารถเอาชนะมนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอไปได้ แบบไม่เหลือซากให้ลูกเมียได้ไว้ทุกข์ถือเป็นการปล่อยของในตอนสุดท้ายที่ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ เพราะหลังจากนี้เราก็แทบไม่ได้เห็นพี่แกใช้ร่างนี้อีกเลย ก็แง่ละสิเงื่อนไขเยอะชะมัด และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 8 ของเรา อันดับที่ 7 อุลตร้าแมน Exceed X Beta Spark Armor โอ้ชื่อโคตรยาว เป็นร่างสุดยอดที่ดึงเอาต้นกำเนิดของอุลตร้าแมนทั้งยุคโชวะและยุคเฮเซมารวมกัน อย่างอุลตร้าแมนทีก้าและอุลตร้าแมน จนก่อให้เกิดเป็นสุดยอดชุดเกราะของอุลตร้าแมน X ที่มีพลังในการฟัน และพลังในการยิงที่โคตรจะรุนแรงซะยิ่งกว่าการแปลงร่างของไททันมหึมา เอาจริงๆก็ไม่ใช่หรอกพูดเวอร์ไปงั้นแหละ แล้วใครจะเชื่อล่ะครับว่าด้วยคอนเซปต์แบบนี้นี่เองจึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับอุลตร้าแมนตัวต่อมาเนี่ยเอาอุลตร้าแมนรุ่นพี่อย่างอุลตร้าแมนทีก้ากับอุลตร้าแมนมารวมร่างกัน ก็คืออุลตร้าแมนออฟนั่นเอง โอ้โห เป็นอะไรที่สืบทอดกันได้ดีมากๆ และด้วยเหตุนี้เอง ร่างนี้จึงได้มาอยู่ในอันดับที่ 7 ของเรา อันดับที่ 6 อุลตร้าแมนกิงกะวิกตอรี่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 จะแอคโคทำไมวะ เป็นร่างสุดยอดที่เกิดจากการรวมพลังกันระหว่าง คนขี้ยาและคนขี้เก๊ก นี่มึงจะไปเต้นเคป๊อปหรือไงเนี่ย หมุนซะกูเวียนหัวเลย จนกลายเป็นสุดยอดอุลตร้าแมนผู้มีพลังของ2อุลตร้าแมนอย่างอุลตร้าแมนวิกตอรี่และอุลตร้าแมนกิงกะที่สามารถใช้ทั้งพลังของรุ่นพี่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้ โอ้โห เรียกได้ว่าอย่างโกง แต่ที่โกงสุดๆก็คือพี่แกนี่สามารถรวมเอาพลังของอุลตร้าแมนตั้งแต่ทีก้าจนถึงซีโร่แล้วก็ชาร์จใส่ศัตรู จนมาแหลกสลายและหายไปในอวกาศ ถือว่าเป็นร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนที่เรียกได้ว่าโหดและเท่มากๆ ถ้าไม่นับวิธีรวมร่างของมันนะอุ้ยเป็นตาขี้เดียดเลยให้มาอยู่ในอันดับที่ 6 ของเรา อันดับที่ 5 อุลตร้าแมนออฟร่างทรินิตี้ถือเป็นการรวมร่างของอุลตร้าแมนออฟที่ใช้พลังของอุลตร้าแมนทั้ง 3 นั่นก็คืออุลตร้าแมนกิงกะ อุลตร้าแมนวิกตอรี่ และอุลตร้าแมน X ในการฟิวชั่น จนก่อให้เกิดเป็นร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนออฟที่สามารถดึงเอาพลังของอุลตร้าแมนรุ่นพี่ทั้ง 3 มาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ บอกเลยว่าร่างนี้เนี่ยนอกจากจะเท่แล้วยังเก่งอีกด้วย ฟันทีเดียวทำเอาเสียวจนเยี่ยวเล็ด ถึงแม้จะเป็นร่างที่นำเอา3พลังมารวมในคนคนเดียว แต่ดีไซน์ของออฟทรินิตี้นั้นก็ดูไม่รกรุงรังเหมือนกับตัวละครบางตัวที่ใช้ชื่อว่าทรินิตี้เหมือนกัน ซึ่งไม่บอกนะว่าใครแต่มีภาพให้ดูอยู่ และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 5 ของเรา อันดับที่ 4 อุลตร้าแมนจีดร่าง Ultimate Final ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นร่างโคตรของโคตรสุดยอด โดยเป็นร่างที่จีดนั้นใช้พลังของ Evolution Capsule และพลังของ Giga Finalizer ให้จีดนั้นสามารถใช้ร่างที่มีพลังขั้นสูงสุดของตัวเองได้ และเมื่อหลังจากการแปลงร่างแล้ว พี่แกจะมีอาวุธที่เป็นหอก ที่สามารถส่งศัตรูไปคุยกับร่างมะม่วงได้ในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าลองสังเกตดีๆ ร่างนี้มีขีดแสงนีออนที่สามารถเรืองแสงได้ ซึ่งดูแล้วน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก อันนี้แค่แซวเล่นๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องจริง <laughs> แต่ว่าข้อจริงๆร่างนี้ก็โดนบ่นเยอะเหมือนกันนะ บอกว่าดีไซน์มันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ยังไงไม่รู้ ส่วนผมก็เฉยๆไม่ได้อะไรมากมาย และด้วยเหตุนี้จึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 4 ของเรา อันดับที่ 3 อุลตร้าแมนเลกะร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนไทกะที่เกิดจากการรวมพลังของ New Generation ที่ได้มอบพลังทั้งหมดของตัวเองให้กับอุลตร้าแมนไทกะเพื่อให้ไทกะนั้นสามารถ Evolution จนกลายเป็นร่างสุดยอดของสุดยอดอีกที พูดง่ายๆก็คือเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ของอุลตร้าแมนยุค New Gen อย่างอุลตร้าแมนเลกะ หลังจากที่โดนแย่งซีนมาทั้งเรื่องพี่แกก็ได้เวลาโชว์ในช่วงสุดท้าย เป็นการปิดฉาก The Movie ให้สมศักดิ์ศรีกับที่ตัวเองเป็นพระเอก เป็นไปไม่ได้ ไม่เคยมีใครตีพ่อตีแม่ได้เยอะขนาดนี้มาก่อน ลูกทำได้แล้วลูก ลูกช่วยโลกใบนี้ไว้ นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับพลังแห่งการตีพ่อตีแม่ทั้งนั้น ทุกคนอย่าเอาไปทำตามนะ มันไม่ดี และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 3 ของเรา อันดับที่ 2 อุลตร้าแมนโนอาร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนเน็กซัส โดยพี่แกนี่ได้ฉายาว่าเป็นพระเจ้าของโลกอุลตร้าแมนเลยทีเดียว เพราะพี่แกเนี่ยพลังนั้นโคตรจะ OP ฮะ จัดการกับดาร์คซากิจนไปคุยกับรากมะม่วง หมัดเคลี้ยงควาย เรียกได้ว่าต่อยทีเดียวเนี่ยดาร์คซากิกระเด็นไปยังนอกโลก ก่อนที่จะปล่อยพลังซ้ำจนดาร์คซากิซี่แงแก่ตายกลางอวกาศ ไม่โหดก็ให้มาดูไปสเกลพลังระดับนี้จึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 2 ของเรา และอันดับที่ 1 ร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนที่โหดที่สุด นั่นก็คือ ใช่แล้วมันก็คืออุลตร้าแมนซีโร่ในร่าง Ultimate Shining นั่นเอง โดยเดิมทีไอ้ร่าง Ultimate ของซีโร่เนี่ยมันก็โหดมากๆอยู่แล้ว เพราะได้รับพลังมาจากอุลตร้าแมนโนอาแต่นี่เป็น Ultimate Shining โอ้โห มึงจะขายของไปไหนวะเนี่ยแถมยังสามารถต่อสู้กับทาทารัสในโลกต่างมิติ แต่เสียดายที่พี่ซีโร่เนี่ยสามารถอยู่ในร่างนี้ได้แค่ได้แป๊บเดียวเท่านั้น พี่แกเลยไม่ได้โชว์ความโหดแบบเต็มที่ออกมา โอ้โห บทจะโดน nerf ก็โดน nerf นี่แหละครับ ลูกรักของซึบุรายะบอกเลยว่าในอนาคตนี่คงไม่ใช่ร่างสุดท้ายของซีโร่แน่นอน เพราะว่าพี่แกจะถูกนำมาขายเรื่อยๆ นี่แหละครับกำไรของจริง ด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 1 ของเรา เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและช่วยกดไลค์ Facebook Fanpage เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และถ้าอยากเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราก็สามารถ donate มาเป็นกำลังใจให้กันได้ตามกำลังศรัทธา และวันนี้ขอลาไปก่อน บาย